ไม่ต้องสั่งแล้วไม่ต้องสั่ง แล้วมันตัวจริงไหมแล้วผมอยากรู้
ตัวจริงครับตัวจริงครับตัวจริง
ตัวจริง
ครับ
สำหรับลำดับต่อไปนะครับ หลังจากภาค1จะพบกับภาค 6 ภาค 8 และภาค 7 นะครับ ในลำดับต่อไป มาแล้วนะครับภาค 1 200 เมตรสุดท้าย 200 เมตรสุดท้าย
เอามันมีทีม
ใช่